กดไลค์ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 ครับ รองรับ 2 ระบบทั้ง PC และ Android นะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์กันใต้คลิปวิดีโอผมได้เลย ก็ ตรงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกิจกรรมอะไรเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยได้ล่า ของอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมว่าจะทำคลิปพวกล่าของรูหน่อยนะ ล่าขยะช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เลยกลัวจะเอาไปเปรียบเทียบกับยอด ก่อน re-patch เนาะ แต่จริงๆแล้วก็พอได้ครับ เงิน M ก็ขึ้นมาแล้วก็ ยังอยู่ยาวๆเลย แล้วก็มีพ่อค้ารับตลอดเนาะ อ่ะโอเค มา รอบนี้ก็ มีของเหลือจากคลังนะครับผมนะ แต่ถ้าไปล่าตอนนี้ก็น่าจะยากเลยนะ ถ้า rate นะตอนนี้น่าจะยากเลยนะ ตอนนี้มีมา 46 อันนะ เป็นมีดหมอนะ ก็สำหรับ ใครที่ยังไม่ได้มีมีดทองนะ มีดหมอนี่น่าจะ work สุดแล้ว ผมว่ามีดหมอนี่น่าจะค่อนข้างแรงสุดแล้ว โอเค เป็นอูเดล4นะครับผมนะ ก็ค่อนข้างที่จะตียาก ตีบวก6เนี่ย มันก็ เพิ่ม status ได้แล้วนะ ถ้าติดบวก6นี่ก็ได้แล้ว โอเค เดี๋ยว เข้ามาตีเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมตีสักบวก4ไหวไหม เดี๋ยวผมตีสักบวก4ทิ้งไว้ก่อนละกัน 46 เล่มเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า มันจะติดบวก4กี่เล่มแล้วเดี๋ยว ลุย ผมตี5เลยดีกว่า เดี๋ยวผมตี5ไว้เลยนะ เดี๋ยวผมตีเสร็จแล้วผมตี5ไว้เลย แล้วเดี๋ยวไปลุ้นบวก6แล้วบวก6มีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นบวก7ดู อย่างนี้น่าจะง่ายกว่า โอเค ดูเลย ดูเลทบวก5สัก2อันดีกว่า เดี๋ยวให้ดูเลทบวก5 2อันแรกก่อน ว่ามันยากไหม ว่ามันยากอยู่นะ ผมว่ามันยากอยู่นะ เฮ้ยได้อยู่ โอเค ก็ ทีแรกว่าจะรอตีบวก5ให้มันครบๆเนาะ โอเค ทีแรกจะตีบวก5ให้มันครบๆแต่ว่า มันติดยากมากอ่ะ โหมันมีอยู่รอบนึง ใช้บวก4 10 กว่าอันน่ะติดบวก5อันเดียวนะ ขอบคุณที่กดไลค์ครับผมสวัสดีครับ ก็เลย เอาแต่ตอนนี้แหละ เดี๋ยวมันจะ ไม่ได้เห็นตอนบวก5เดี๋ยวมันจะงงว่าทำไมบวก5น้อยจังคือแม่งบวกยากอยู่ คือมันติดยากอยู่บวก5 บวก5คล้ายๆบวก6ของอาวุธเวล3เรทประมาณเดียวกันอย่างประมาณ 30% มั้ง ใช่ป่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันติดยากอยู่อะ บวก6นี่ว่าพูดถึงเลยบวก6ออฟได้อะ ถ้าเป็นบวกที่ออฟได้น่าจะติดยาก ดูดิบวก4มีเยอะนะเห็นปะ มันแบบไม่ค่อยจะติด5ให้เลย แต่ว่าน่าจะมีบวก6ให้เห็นสักหน่อยอ่ะแต่บวก7น่าจะยากเลย บวก7นี่คือต้องดวงเลยผมว่า เท่าไหร่เกือบ50อันน่ะ47อันป่ะผมจำไม่ได้ แต่เกือบ50อันน่ะดูดิ บวก5มาแค่13อัน บวก5 13อัน โอเคเดี๋ยวดูมีบวก6หรือเปล่า เอาเว้ยบวก6มาไวอยู่ อย่างเงี้ยออฟได้นะอย่างเงี้ยไปออฟหาพวก ความเร็วพวกอะไรอย่างเงี้ยได้เลย อันเดียวป่าวะเนี่ย อันเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห ไวจัดอะคลิปเนี่ย โอ้โห ไปต่อ เอ้ยอย่างเงี้ยได้ลุ้นอย่างเงี้ยได้ลุ้นบวก7อยู่ อย่างเงี้ยมีลุ้นบวก7อยู่ เอาไปออฟแม่ง มาเด้ อย่างเงี้ยได้ลุ้นอย่างเงี้ยได้ลุ้น3อันแล้วเว้ย สัก4อันไป บวก6มาอีกสักอันไป มาอีกสักอันไป เฮ้ย ขออีกสักอัน โอ้โห โอ้ รีดวงแล้วกลับมาซัดเลย นี่เราไปใส่ข้างนอก เดินเข้ามาปุ๊บ แล้วหวดเลยละกันมาดิ ว่าไงเล่า ถึงจะแหกเยอะแต่ก็ยังมีบวก7ให้เห็นนะ มีบวก7ให้เห็นนะ โอเคมาเอาอันเดียวนั่นแหละเพราะว่าถ้าผมไปตีอีก2อันแหกแน่นอน เดี๋ยวผมจะไปทำคลิป off ด้วยเผื่อว่าถ้าบวก7มันได้ off ไวนี่จะได้มีบวก6เอาไป off ต่อ โอเค47อันนะครับผมนะประมาณนี้ มีดหมอนะก็ถ้าใครยังไม่ได้เล่นมีดทองหรือว่าไม่มีงบที่จะบวกเยอะก็ใช้มีดหมอไปก่อนได้นะ ใช้มีดหมอบวก6บวก7อะไรเงี้ย บวก6ก็ off ได้แล้วนะบวก6มัน off พวก SPD พวก กายภาพอะไรอย่างงี้พวกนี้ได้แล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามด้วยแล้วกันครับผมเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม